ครับผมหนุ่มยุทธนาฉิมบุญนะครับนี่ก็เป็นพระศรีแสดงแงงหลวงปู่แย้มรุ่นสุดท้ายนะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นรูปไข่นะครับ นี่ก็จะเป็นตะกรุดเงินฝังอยู่ตรงด้านหน้านะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่ว่ามีการ จัดสร้างนะครับแล้วก็เป็นรุ่นห้านะครับของท่านนะครับถ้าเรียงตามรุ่นนะครับ ท่านก็ ออกในนามของวัดนะครับออกที่วัดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับจะเขียนว่า พระศรีแสดงแงงหลวงปู่แย้มวัดสามง่ามจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็จะมี โค้ดยันของท่านนะครับด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็น ตะกรุดเงินนะครับนี่ตะกรุดเงินรุ่นนี้ก็ถือว่าสร้างน้อยนะครับที่เป็นตะกรุดเงินนะครับออกจากวัดก็ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับที่เป็นตะกรุดเงินนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นนี้นะครับมีการจัดสร้างชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับยังไงก็ฝากติดตามเพจพระศรีแสลงแงงหลวงปู่แย้ม วัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็จัดสร้างโดยหนุ่มยุทธนาฉิมบุญนะครับ เผื่อใครสนใจก็ลองเข้าไป inbox ในเพจได้นะครับหรือว่าเข้าไปในเพจ Facebook ส่วนตัวของผมได้นะครับยุทธนาฉิมบุญนะครับ ขอบคุณครับ